เก็บเลยจ้า
จ้าจ้าเก็บเก็บเก็บเฮาพี่น้องพุ่นน่ะ
เก็บเลยเก็บเลย อืม
อืมหญิงเอ้ย
จ้างามคักมองนี่
พี่โพด พี่น้องเอ้ยเบิ่งขาน่ะ
จอดขา
ปอ ดพี่น้องเอ้ย ขาจ้าเบิ่งขาโอ้ยยาสะอ่อน ปอ
แป๊
ด โชคดีครับ
เอาอีกดอกนึง
เนี่ยเนี่ยโชคดีโชคดีหญิงใส่ใส่
พี่พี่คุณยาย พี่พี่พี่จ้าคุณยายจ๋าพี่
ใส่ใส่อีกหญิง
พี่ปา
ปา ด
ดปาดมองนี่ให้งามคุณยายนี่พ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 ี่ใจนี่
ปา ด ใส่ใส่ ปืดโอ้นี่นี่นี่
ให้งามหลาย
เอาเอาเอา
น้องนะ
เอาใส่อีกหญิง
อืมคุณยายอืม
ว้ายนี่พี่น้องเอ้ย
พุ่นอีกคุณยายปาดหนูไปเอาทางพุ่นเด้อ
พุ่นน่ะ ใช่ เออเออไปขามไปนี่ละไป
ปาดพี่น้องนี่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 บักหลายนึงนี่
นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อันนี้ปาดเบิ่งดูล่ะพี่น้อง้
จ้าจ้า อุ ย
อ๋อ
ได้แก้วคักๆหญิงเอ้ย
อ๋อได้แก้วได้ปนได้ปนพี่น้องสิพาเก็บเด้อพี่
จ้า เออ
พี่มึงมึง
เออ
ปาดพี่นะ
อืม
พี่น้อง จีน้อยจีนี่เอาแต่ดอกใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ
เก็บเก็บหญิง อืม
เนี่ยพี่น้องเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน พุ่น พุ่นนะพุ่นนะ
โอ้ห้อยคนมาเก็บเหรอเนาะ
ปู บักหลายนึงนะพี่น้อง
แม่นบ่หญิงห้อยคนมาเก็บเป็นบ่
จ้า แม่นแม่น
โอ้
พี่พี่น้องอะ
เพิ่นก็มาหาอยากหากินคือเฮานี่แหละเนาะ
จึงตัดขาเนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า นี่พี่น้องเอ้ย
พี่อีกพี่อีกเด้อเด้อ
เออ
เด้อพี่น้องเด้อ พอสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งทางพี่พี่น้องมันมีอีก พี่น้องจ๋า มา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 พี่พี่ สาวหนวดไปใช้ล่ะคุณยาย
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งจ้า พี่อีกเดี๋ยวสิเก็บเอาให้คุณยายนี่ คุณยายเอาไปปน
ยายจะเอาไปเฮ็ดแก้ว
นี่นี่ทางพี่ก็มีเด้คุณยาย
เตี้ยเต็มได้บ่
เสร็จละ เห็นว่ามันก็เห็นอยู่นี่คุณยาย
มาเลยพี่น้องฮะ
คุณยายมันอยู่ใต้ใบไม้
เต็มเลยบ่หญิง
ปาดงามงามคุณยาย
ว้า
เนี่ยดอกใหญ่ใหญ่จ้า
ดเด้อ ว้าดพี่น้องเอ้ยคุณ
เนี่ย ดอกใหญ่สวยมาก
อืม
พี่น้อง ดอกใหญ่งามคักเด้
เก็บของละดอกพี่น้องก็ได้หลายเห็นว่าน่ะไป
ไป หมองนี่ไหม
หลายไงเลยจ้าเห็นบ่
เห็นไหมพี่น้องเบิ่งจ้า
เออ
อืม
มันนี่อีกมันนี่พี่น้อง
หญิง หญิงเธอบอกมาเบิ่งดอก
เพื่อนนั่นล่ะเห็นนี่เพิ่นสี่ให้ย้ายมา
ว้าพี่น้องเบิ่ง้
โอ ยคุณพี่น้องเอ้ย้
โอ ยดอกสวยมากนะจ๊ะ
หญิงแซมว่าน้ำย้ายเหลี้ยงเออเลออยู่จ้ะ
เดี๋ยวกองไว้เท่าก่อนเนาะคุณยายเนาะ
ฮะ
กองไว้เท่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจังตัดขาที่เดียวจ้าพี่
จ้าจ้ากองไว้นั่นล่ะเออเออ เออเออ
พี่น้อง
เออ
ปุ้ยตรงนี้ไหม
กองไว้นี่กันจ้ามันก็กอง
ไอ้งามคักไหม
พี่น้องโอ้ย
อืม
มาสู่ปีกับหมานเนาะหญิงเนาะ
แม่นจ้า
ปีที่แล้วเขาก็มาได้อยู่นี่แหละเนาะแต่ว่าดอกน้อยเนาะ
เฮ้ อืม คุณยายจ้า เอาละหญิง นางกับพ่อพี่น้อง
หญิงเสียมกับพ่อพี่น้องเอ้ย
นางกับหมานพี่น้อง
อุ้ยพากันไปเลาะกันไป
นางสาวหนวดกับหมานนางคุณนะ
โอ้
ปาดพี่นะอีกนะคุณยาย
อ้าคุณน่ะ
พี่ งามงาม
เอาหลายหลายปานนั้นตีหญิงกันน่ะ
ปาดคุณยาย
อืม
พี่
อืม
ให้งามคักแม่หมองนี่แม่
สูงได้พี่น้องเห็นบ่จ้า
อืม
เอา โอ้ยโทรศัพท์
เนี่ยพี่น้อง
อืม
พี่อีกแล้วนี่ นี่
เจ้
อุ้ยเอาจังไหนล่ะนี่
เก็บกองไว้ให้ละยิงได้สิไปเอาดอก
พี่น้องเนี่ยจ้า ป๊าดหมองนี่มีแต่ดอกขาอวบๆใหญ่ๆงามๆนะคุณยาย
แม่นบ่
สวยมากจ้า
อืม
ป๊าดหมานอยู่เด้อพี่น้อง สมสมกับย่างไก่ย่างกวงย่างไก่อยู่เด้อพี่น้องเด้อพากันย่างแต่ว่า
ย่างไก่
หลายชั่วโมงอยู่เนาะ
ย่างจุดอิดจุดเอียนเนาะ
ย่างจนเมื่อยเนาะคุณยาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จะมาพอเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
ย่างแต่ว่า บักดูเนาะคุณยายเนาะ
อืมใช่ละหญิง
โอ้ยดอกงามอยู่เด้อเดี๋ยวสิเอาไปให้คุณยายจ้ะพี่น้องจ้า
อืม
ให้คุณยายเอาไปป่น ป่นไปแกงได้หุ่นตัวนี้ได้แกงหุ่นตัวนี้มันสิได้ป่นหมู
เอายายยายมักปน
เฮ็ดหมูเดียวได้แกงหุ่นนี่นี่
มันปนแสบได้หญิงอืม
เอ้า เฮ็ดเฮ็ดหมูเดียวได้แกงเอาคุณยาย
เอามา
งามบ่จ้ะงามบ่
โอ้ โอ้โอ้
อะ
งามงามจ้ะ
ฮะ อืม
เอาเดี๋ยว
อะ
อันขาอันนี้บ่อยู่
อืม
<laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
นี่
ป๊า
ป้านงามงามกลุ่มนี่หมูนี่แหม
ด โอ้ยสุดๆเลย
คุณนะหมูนี่เบิ่งพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งจ้ะ
อืม ตีถุงให้ยายนี่ล่ะ
เบิ่งคุณยายน่ะ โอ้
ตีถุงให้แน่พุ่น
คุณยาย
ป๊าดพุ่น เอาเอาบีถุงออกให้ยาย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพีย
อืม
โอ้ยหมานอยู่เด้อจ้า
อืม
กลุ่มเดียวเด้นี่พี่น้อง
หญิงเอานี่ให้ยายแน่